สวัสดีครับวันนี้ผมโซกับคุงนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องที่เพิ่งออกมาวันที่ 20 นี้นะครับ ที่เซเว่นเป็นกล่อง49 บาทนะครับ นี่นะครับผมไปซื้อมาได้2กล่อง ผมจะมาเปิดหลังกล่องกันนะครับ ใบที่ผมเล็งไว้นะครับของกล่องนี้มีเลออนแลนเซอร์กับเทพยาปืนใหญ่คานอน คานอนอ่ะผมจะเอาไปใส่ deck สีม่วง ไม่ก็ deck ที่มีคาตาไล ส่วนเลออนแลนเซอร์อ่ะผมเอาไปขายให้เพื่อน เริ่มกล่องนี้ก่อนแล้วกัน มาเปิดดูกันนะครับ ความอย่างนี้กัน โอเค มาใบแรก ใบนี้ก่อนแล้วกันฟึบ โอ้เป็นตัวสีเขียวคาตาไลนะครับ ใบนี้ไม่เป็นไรเอาไปใส่ได้เขียวได้อะ โอ้เลออนแลนเซอร์ดีเลย อันต่อมาขอคานอน ถ้าได้คานอนมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเอ้ยเราต้องคว่ำฟึบโอเค ยังไม่เห็นนะ ฟึบ ใบแรก เลออนแลนเซอร์อีกใบ โอ้สีม่วง <laughs> ไม่เป็นไรเอาไปใส่ deck ม่วงได้โอ้ก็ได้เลออนแลนเซอร์2ใบ มันได้ง่ายกว่าที่คิด ตอนนี้ก็มีเลออนแลนเซอร์4ใบ โอ้โห เอาเลออนแลนเซอร์ไปทำอะไรตั้งเยอะใช้แค่3ใบ ก็ วันนี้ก็เปิดมาจะเรียกว่าเกลือก็ไม่ได้เพราะว่าได้เลออนแลนเซอร์มา พวกนี้ก็ยังได้ใช้อยู่สีม่วงในตัวใช้เลยสีเขียวไม่ได้ใช้เท่าไหร่เอาไว้สะสมไม่เฉย มาดูความสามารถกัน ผู้ปลุกกระตุ้นแห่งสนธยานาคาทามิ ความสามารถนะครับคาตาไลม่วง แล้วก็ ถ้าใช้ soul core ร่วมในการถ้าใช้ soul core ร่วมในการจ่ายค่า cost อัญเชิญ สั่งใช้ soul burst สีม่วงเราทันที1ใบโอ้เป็นคาตาไลที่เริ่มเมื่ออัญเชิญ หลังจาก burst นั้นถูกสั่งใช้เราจั่วการ์ด1ใบโอ้ เป็นคาตาไลที่เริ่มเมื่อถูกอัญเชิญด้วยโอ้เจ๋ง แล้วก็เลเวล 2-3 นะครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตีหรือป้องกันสามารถนำการ์ดที่มี effect burst ในมือเรา1ใบไปเซตได้ ใบนี้ไว้เล่นสาย burst อันนี้ก็น่าจะความสามารถคล้ายๆกัน คาราไลเขียว อัญเชิญ สั่งใช้ soul burst จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2-3เมื่อโจมตีเมื่อป้องกัน สามารถนำการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ burst ในมือไปเซตได้ เหมือนกัน แต่แค่นี้เป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีม่วงเลโอเลนเซอร์ก็ เคยทำคลิปรีวิว deck ของเลโอเลนเซอร์ไปแล้ว โอ้ ได้มาก็ดีอยู่ ส่วนกล่องนี้ก็มีอยู่แล้ว งั้นก็จบ part เลยแล้วกัน จบคลิปนี้สั้นๆนะครับ เพราะผมซื้อมาได้แค่2กล่อง ที่เซเว่นบ้านผมมีแค่2กล่อง จบ part ละ